สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมไวยปั w U, w U, e, K, 22, ้ม W W E 2K 22ดีแมทและโซมเนียเพื่อลักหักเหลี่ยมโหดเอ็ดพระคริสเตียนเคสก็เกิดเล็กน้อยคริสเตียนเคสและอดัมคบแลนด์หรือเอด็ดตอนนี้อยู่ไข่เอยดับแล้ว,วแต่ว่าใน w w e เนี่ยไม่เคยเจอกันในศึกเลสเอมนเนียนะมีแต่แบบปามแท็กทีมด้วยกันคลิปนี้จาดไปจริงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลด้วยแมตชนี้พิเศษใส่ไข่มาก,ก่อนเลยชื่อเก่าเอตถ้าปัจจุบันก็ใช้ชื่อว่าอาดัมโคบแลนด์ อยู่สังกัด AEW เจ้าของฉายาเร,ราดอาร์ซูเปอร์สตาร์พนุ่มติดเลด และคู่ต่อสู้ไม่ใช่ใครที่ไหนเพื่อนกันเองนี่แหละคริสเตียนเคแชป์อินเตอร์คอนติเนนทัลเมื่อไม่นานมานี้นะสองคนนี้เขาเจอกันใน A.E.W. อยู่ Time the champ was in this much jeopardy, Cole. Tonight might just be the night the title changes hands. Many have written him off as champion, but he is determined to prove his doubters wrong. จากทตรันโตแคนาดาชายาโดเลต้าซูเปอร์สตาร์เอเรียกเอดและกันไม่คุ้นชื่ออดัมคบแลนด์อยู่โตลันโตแคนาดาเหมือนกันเลยเพื่อนกัน แชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลคริสเตียนเคทไม่ได้เป็นญาติกับแดเนียลเคธนะไม่เกี่ยว <c oughs> ที่ผ่านๆมานี่ด <c oughs> <at> ีมแมทแอดไม่มีชิงแชมป์เลยคู่นี้พิเศษอะใส่ใคร เพื่องเวงลุยจับเลยคริสเตียนถีบแล้วก็จะดีดีทีโด,ดนตุยท้องตุยจับกับเข่ากระแทกครับมาเฮดบาดเฮดบาดบาดเอาบาดมันออกโดนจอบเบเกอร์ เอาทำเป็นแฟตไลเนอร์โดยคิสเตียนโดนพี่เอ <c oughs> ตเตะเตยับเลย <c oughs> มาเพื่อนซีซัวจับสยับทำเป็นเฟสปัตเตอร์ดิ้นเลยเหรอมาเตตูด <c oughs> เอาครับขึ้นเชือกเส้นสามพี่เอตกระโดด รุยแปกเจ็บหลังฟรีต่อ,อยคริสเตียนจับลากประตรงชื่อกเอาครับทำเลับเสริมแรงบ๊มเต็มๆโอ้ยแล้วก็เล่นงานขานี่หักงอพ่อน,นายเจ็บขาไหมเออ เเตะหลังเลยพ่อนายจ็บหลังเปล่าโดนสอกเลยเอออย่าพูดถึงพ่อตูนะเว้ยต่อยหน้าให้นี่เนี่ยมาล้อพ่อตูไอเบือกโอ้ยแปลกครับแมทํำเป็นโกรธไม่ได้เพื่อนเราเป็นห่วงพ่อนายพ่อนายสบายดีไหมเอดไอ้นี่จุนไม่เข้าเรื่องและ้ะ แฟดไลเนอร์อโอ้เอากดเลยได้แค่นหคนึน่งเอาวะคิสเตียนขึ้นเชือกเส้นสามบางดิปุกปุกตื่นเพื่อนกลาโดดโดนจับพาวเวอร์สแลมอุย้ยปีเอทรับได้ลากมาเน่ อาคิสเตียนลอยสมอลแพ็กเกจโกรดเฉยโอ้ยไม่ได้แหมแซบจริงต่อยตบต่อยต่อยมาเป็นชุดต่อยยับเอาสวนแล้วพี่เอสมาแล้วโอ้ยมานำล่องอะบัมโคสไลทำเป็นแฟบแจ็คประกวดเลย แต่เคสองเอาว่าจะใส่อะไรอะโอ้ทำเป็นซับมิชชันนะโคฟเวเลปคิสเตีย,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 ยนยันไปเลยไม่น้อยหน้าเพื่อนมาทำเป็นเอเโอเมติกแอบขโมยท่าเพื่อนเอาว่า กระโด Fox, ดฟอกซับแอดโกรธเลยได้แค่สองเหวกินลิคิสเตีเนยนอึดจังวะพีเอดวิ่งมาเอ้าสเปียสวนเลยโอ้ยโกรธบ้างนี่เออโอ้ยทนได้อีกพีเอดบอกเฮ้ยจริงเหรอวะสเปียแล้วนะโว้ย อึดจังเพื่อนรักนี่เนี่ยคอมมงหน่อยอู้หูแตกเลยเอาสึกเพื่อนรักได้เลือดแล้วจอเบเกอร์คิสเตียนจะเป็นอู้แฟบแจกยังไม่จบหรอกเคดมาจับีดมาคิวสวิตเลยเอาเว้ยกดบางดี โอ้ยเฮ้ยโ้นได้ครับเอาไว้เริ่มสนุกจับสียบสู้เพลไปนอครศึกนี้เข้มข้นเอาอุ้ยเอาเข่ากระแทกเขาพี่เอ็ดมันนี่เลยคริสเตียนนี่แฟตไลเนอ์อะไรดีว่าเอาขึ้นเชือกดีกว่า อ๋อกระโดดไฟเงียบโบโบโอ้ยได้แค่สองมันอึดจังเฮเอาโครบเวเลปไปอีกไหมไม่เอาก็ต้องเอาตูให้เอาไปเลยเพื่อนโครบเวเลปดอกที่สองไปไหมคิเตียน โดนดอกนี่พี่เอ็ดใจดีอะปล่อยมาเอาอู้จะซาเปียโดนดีทีทีอะโอ้ยนอาคริสเตียนบอกหวานเลยคริสเตียนมาคิวสวิตอีกเอา้าพี่เอ็ดแตกด้วยเท่าเทียมครับโกดโอ้ยตีเชือกามาดูบอกวันมอทามไม่ได้หรอกนี่แน่ เอาอีกรอบเหรอนี่ฝันไม่เถอะโคกไปจิตเตียนบอกพอแล้วโว้ยเอาละใส่ท่าอะไรดีเอาฟอกสปแปดดอกสองอะกดบ้างดิอะไรอะใครมาโอ้เห็นฉายาละปิน พี่ฟินบาเลอร์เอา้ามาช่วยพี่เอ็ดเหรอเฉยเลย <laughs> โอ้โหพี่เอ็ดได้เปรียบครับโอ้มีหัวกันนะพี่ฟินอยากเข้าแกงจัดเมนเดเ์เอฮะเออมานี่เลยชิสเตียนสปีโกด เรียบร้อยครับโอ้ยชนะไม่พอได้แชมป์อินเตอร์ด้วยโคตรคุม้มอะพี่เอ็ดบอกดีแมตครั้งนี้เป็นพี่เอ็ดนะเอาชนะได้มีพี่ฟินมาช่วยนิดหน่อย พี่ฟินบอกขอเข้าจัดเมนเย์นะ <c oughs>